คุณหมอคะ ปวดท้องประจำเดือนจนต้องลางานอันนี้ผิดปกติไหมคะ
สำหรับสาวๆ คนไหนนะครับที่มีการปวดประจำเดือนมากๆนะครับ คือแต่ก่อนตอนเด็กๆอ่ะปวดไม่เยอะนะ พอสาวๆ โตขึ้นมาปวดมากขึ้นนะครับบางคนเนี่ยทานยาเม็ดนึงแล้วก็ต้องเพิ่มเป็น 2 เม็ด3 เม็ดอันเนี้ยไม่ปกตินะครับหมอบอกเลย หรือบางคนนะเป็นแรงมากๆ คือปวดจนต้องหยุดงานจนต้องนอนโรงพยาบาล อันนี้ก็ถือว่าไม่ปกติเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้โรคที่เราต้องกังวลคือโรคอะไรครับ โรคที่เราเจอบ่อยสุดเลยนะหมอบอกเลย ชื่อว่าโรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ครับถามว่าโรคนี้เกิดจากอะไรครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วครับ ปกติเนี่ยเยื่อบุโพรงมดลูกต้องอยู่ในมดลูกครับ ทีนี้มันไปเจริญผิดปกติครับ ไปอยู่นอกมดลูก หรือไปอยู่ที่รังไข่ก็กลายเป็นช็อกโกแลตซีสต์นั่นเองนะครับ ก็เลยทำให้คนไข้เนี่ยมีการปวดประจำเดือนมากๆครับ จนต้องหยุดงานแบบรุนแรงมากๆเลยทีเดียวนะครับ ถามว่าสาเหตุของมันเนี่ยเกิดจากอะไร สาเหตุจริงๆเนี่ยยังไม่ทราบแน่ชัดนะครับ แต่ว่ามีปัจจัยเสี่ยงครับ เช่น มีคนในครอบครัว เช่น คุณแม่ พี่สาวน้องสาวเป็นโรคนี้ก็มีความเสี่ยงทำให้เราเนี่ยเป็นโรคนี้ได้นะครับ หรือบางคนเนี่ยมีประจำเดือนมาเร็วกว่าคนทั่วไป ก็เป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เป็นโรคนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ การรักษาคืออะไร มีหลายอย่างครับ เช่น ใช้ยาครับ อาจจะเป็นกินยาหรือว่าฉีดยาก็ได้ แต่ถ้าเกิดใครที่มาหาหมอช้าจนตัวโรคเนี่ยเป็นเยอะๆ อันนี้ต้องผ่าตัดกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีอาการเหล่านี้ให้รีบมาตรวจนะครับ เจอก่อนรักษาหายก่อนก็ไม่ต้องผ่าตัดนะครับ